สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องออมไฮแลนด์นะคะวันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ แล้วเราอะแอบอยู่ก่อนนี้นะคะแต่พี่แอบถ่ายคลิปนะคะ
โอ้โห เจอแล้วค่ะทุกคน พูดเปอร์
เอ้าเมื่อกี้รีวิวคลิปอยู่เลยโอ้โหทำไมเจอเร็วจัง
ก็ไม่ได้บอกนะก็แค่บอกว่าเจ้าถึงก็อยู่ในที่ไหนในห้องนี้แน่ๆแค่นั้นแหละ
รีบไปค่ะใครไปก็ได้นะ
อันนี้คือช่องอะไรอันนี้ช่องอะไรครับ
แล้วก็ น้องออมไฮแลนด์ค่ะ
ช่องนี้ครับสกายชิราทีวีค่ะ
เนี่ยค่ะนี่
แล้วก็มังกร จบช่องอะไรคะแล้วก็มังกร
นะคะ อ่ะใครเป็นคนหา
ลากันค่ะ
นะ
ไปกันค่ะ
โอ้ หายกิ้ว
เร็วเร็วเร็ว หาจ้ะ เร็วเร็วเร็ว
ไปไป
โอ้ย
โอ้ย
นะ แอบซะ
หนึ่งสองสาม
ห้ามนับดิและห้ามแอบดูด้วย
เอายัง
ยัง ห้ามแอบดูดิดอกก้อน
ยังไม่ได้แอบดูเลยก็ไม่ไหนคนเอาหาใครไปซ่อนกันเนี่ยเร็วๆดิ
แอบดู ห้ามหลับ
เอา
เร็ว
ยัง เราอยู่ตรงนี้ โอเคเลย
จากอนเธอต้องหลับตา
เขาว่ารอกันนะคะ ขอรอกันนะคะตอนนี้ เหนื่อยมาก อีกนานไหมวะเนี่ย อุ้ยเขาได้ผ่านแล้วนะ เขาได้ผ่านแล้วเฮ้ย ผ่านแล้วนะคะคุณแบบไรใหญ่ๆเนาะแต่ก็ไม่ไรใหญ่ๆมาก ตัวนี้นานมาก สองนาทีได้แล้ว เราอยู่ ต้องปิดแมสเนาะ ตัวนี้ จะไม่ได้อาจจะกด อ่ะเดี๋ยวเราจะรอไปเรื่อยๆนะ นี่เขาวนผ่านเราไปเยอะใหญ่อีกแล้วอะ นาน นานมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเราทนไม่ไหวเราต้องออกนะคะ นี่ดู อย่าบอกเลยเว้ย คุณเดินผ่านแล้วไม่เห็นแล้ว คือเดินผ่านเรื่องใหญ่เรามากเลยอะ
ห้าดูดิห้านาที
เดี๋ยวเขาเดินผ่านเรื่องใหญ่ไปสี่ครั้งแล้วนะ สี่ครั้งแล้วนะคุณ คือแบบแอบใต้โต๊ะแล้ว เขาไล่ก่อนนะเขายังมองไม่เห็นเราเลย คือสุดยอดเนาะ พิเศษแม่พี่ด้าน ยูฮู คือแบบนานมากเลยนะ อืม โอ้ย เออกลับเลย
ใครจะดู ดูวิดีโอไหม
นานมากอะ ก็จบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย